ชุดสีม่วงนะครับได้แก่ทีมขอนแก่นสามใบเถา เอฟซี ส่วนชุดเสื้อสีแสดนั้นก็คือทีมเทคคู สายไหมยูไนเต็ด
พิจารณาใจเองขนาด
ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
โอเคสัญญาณมานะครับมาสคาขอนแก่นสามใบเถาครับได้เปิดเกมก่อนนะครับที่เบตอันพันเปิดทัดแยงไปทางกราบขวา อนุพลเล่นสั้นๆครับกฤษเล่นอยู่หน้ากรอบครับบิวอัพขึ้นมาเอ้าโดนหนักหน้าโกหรือเปล่ายังคงได้อยู่ครับ เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โห การเล่นหน้าโกจังหวะ ที่เสียการครอบครองบอลแล้วไปจิ้มนะ ปิยกิจซอยเท้ามาจังหวะนี้หลอกยิงอุ้ยเกือบเซฟได้ครับแม่ จังหวะยิงก็เหมือนจะไม่ค่อยเต็มเท้าดีเท่าไหร่แล้วครับพานุพลก็ไปถูกทางแต่โอ้โหเข้ามุมเสามุมดิกเลยครับมงตั้งอีกทีนึงจังหวะมงแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับแล้วก็ดูเหมือนจะมีการบาดเจ็บไปเองครับ ตัดสินให้สัญญาณเริ่มการแข่งขันในครึ่งหลังครับ เปิดมาเอ้าเกี่ยวบอลลงสวยดูจังหวะหลุดจังหวะนี้ก่อนโอ้โห ไม่ทันขาดคำครับ 2-0 ไปเลยครับของทีมเยือนโอ้โห
สายไหมยูไนเต็ดครับผู้เล่นหมายเลข
ขึ้นมาที่เบสบิวขึ้นมาเองแล้วครับอยู่เฉยไม่ไหวแล้วครับข้างหลังเนี่ยบอลขึ้นมาตักย้อยๆไปทางกราบซ้ายถึงด้วยครับแม่สปีดขึ้นมาครับจักรพันธ์มองในกรอบโดนใส่ลงไปจังหวะนี้ได้ยิงเอาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับทีเด็ดเจ้าเต้นมาแล้วครับภาวัตครับทำประตูตีไข่แตก และเป็นประตูกลับสู่เกมให้กับเจ้าบ้านขอนแก่นสามใบเถาได้เลยครับหมายเลข47ภาวัตสกุลกัญจนาครับมาแล้ว แล้วก็เป็น เกคูแต่บอลได้ปควัตวันนี้ก็ค่อนข้างเด่นครับเปิดบอลออกมาทางกราบซ้ายที่คาร์ลอสแต่งหลบโอ้สวยครับวสันต์บอกว่าจะขอเล่นแต่คาร์ลอสให้ไปเลยเอ้าทางนั้น แอบไปอยู่ต้องแต่ตอนไหนครับพานุพลหลุดมาแล้วยิงโอ้โหเป็น3-1เลยครับโอ้โห ตัวสำรองครับเป็น supersub ลงมายิง2ประตูเลยครับ ธนดลจันทร์สว่างนะครับหมายเลข26ครับ ที่เบียดให้อนวัต แม่ ทำบอลเสียไปอีกแล้วแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ